ให้เราได้รับความเดือดร้อนความสงสัยว่า ของเขาพนมครับ ในช่วงกิโลเมตรที่หกถึงกิโลเมตรที่เก้า ชาวบ้านตำบลกระบี่น้อยในเขตพื้นที่ที่ อาจจะทำให้เกิดความรุนแรงถึงแก่ชีวิตได้จากสภาพถนน
เออ
เปล่าต้องมากินข้าวเลย
แต่ตอนนั้นอ๋อแม่ผมกี่ปีอะ
ก็ตอนนี้ซักผ้ารีดผ้าแล้วก็ผ้าตากไม่ได้เลยอะค่ะ แล้วก็มีผลกระทบถึง ในบ้านมีเด็กด้วยอะค่ะ ที่ฝุ่นเกาะผ้าลูกค้าค่ะและลูกค้าเขาไม่ไม่ค่อยมีอะค่ะไม่ค่อยเข้าร้านเพราะว่าเสื้อผ้าเขาขี้ฝุ่นเกาะเยอะมากอะค่ะก็ให้มาซ่อมแซมถนนก็อย่าให้มีขี้ฝุ่นนะคะ
ค่ะก็มันทำให้มีฝุ่นละอองเข้ามาค่ะแล้วก็ลูกค้ามันก็ ลดลงอะค่ะเพราะว่าเกิดจากฝุ่นละอองที่เข้ามาค่ะแล้วก็ในบ้านก็มันมีฝุ่นเยอะอะค่ะแล้วก็มีเด็กเล็กด้วย มันก็ส่งผลกระทบให้ร่างกายกับเด็กอะค่ะ ก็เบื้องต้นก็ขอให้แก้ไขเกี่ยวกับฝุ่นละอองเนี่ยค่ะ